ครับพี่น้องก็ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาก่อจอมแหนะครับตีนตะขาบนะครับ จอมธรรมดา ตีนตะขาบ เชือกสองชุน แบบแรกเราก็เริ่ม พันอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ สิบ ยี่สิบสี่เสานะครับสิบ ยี่สิบสี่เสานะครับ ก็ข้างละสิบสองเสานะครับ เราจะเริ่มนับจากมุมนู้นครับ ผมวางแนวนี้ก็พี่น้องก็จะได้ ดูตอนที่ถัก ชัดเจนหน่อยนะครับ ต้องเรียงเรียงเสาดีๆนะครับ เสามันจะได้ไม่ทับกันมันจะได้ไม่พัน ค่อยๆเรียงไปดีๆครับ สามเสา สามเสาแล้วนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับครบครับ จากนั้นเราก็เอา ไม้ป่านี้ออกมานะครับ ผมมาพันหลักนี่ไว้ก่อน ชุนทางด้านขวานะครับ สอด ด้านล่างครับรวบให้หมดนะครับดูดีๆนะครับสอดด้านล่างครับ พาดทางด้านขวานี่ครับด้านขวาสอดลงครับ ใต้เชือกนี้นะครับ แค่หลักนี้ครับ เหมือนเดิมครับ นี้สอดไว้ด้านล่างครับ ของสอดลงครับ ชุนที่อยู่ด้านล่างก็จะอยู่ด้านล่างตลอดเลยครับ สอดเข้าไป ด้านบนครับ ให้ชุนด้านล่างค่อมมานะครับแล้วก็เรานี้ก็เสียบลงข้างล่างไป เชือกนี้ผมต่อนะครับเชือก มันเหลือเศษนิดนึงก็เลยต่อไว้เลยไม่เป็นไรครับช่วงนี้ราวนี้ครับ เราก็ทำอย่างเงี้ยครับสลับอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเราก็จะได้ตีนตะขาบนะครับ แนวตะเข็บก็จะวิ่งตามนี้นะครับ มันไม่รอดตามนี้ครับเนี่ย ก็จะเป็นแนวนี้ครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ชุดเล็กอยู่ด้านล่างก็จะอยู่ด้านล่างตลอดนะครับ ชุดนั้นนี้ครับสอดด้านล่างครับ แล้วก็สอดข้ามเชือกด้านมาครับอันนี้อยู่ข้างบนครับสอดแล้วก็ปักลงข้างล่างไป เขาก็จะมัดของเขาไป ก็จะไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ การถักตีนตะขาบนี่ก็ ทำจอมดอกบัวก็จะถักเหมือนกันครับตีนตะขาบ ตีนตะขาบก็จะสวยแล้วก็แข็งแรงไปอีก อย่างหนึ่งนะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับไปจนถึง หัวตะปูทางด้านนี้เลยนะครับ พยายามสอดให้ รวบให้หมดนะครับ พยายามรวบให้หมด ค่อยๆถักอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ อย่าสับอย่าสับสนนะครับ ชุนที่อยู่ด้านล่างก็อยู่ด้านล่างตลอด สังเกตดูครับชุนเล็กนะครับอยู่ด้านล่างก็สอดด้านล่างไปก็เชือกร้อย ผ่านมาอย่างนี้ครับ ก็จะสลับไปอย่างนี้ครับ เชือกร้อยลงนะครับ อยู่ด้านบนก็จะอยู่ด้านบนตลอด แล้วก็สอดไขว้ลง เชือกร้อย ลองไปดูใกล้ๆนะครับ เขาก็จะมัดของเขาไปเรื่อยๆนะ ก็จะดูสวย ตีนตะขาบ เราก็ทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆสลับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับพี่น้อง พี่น้องก็ไล่ทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ ส่วนความยาวเนี่ยก็อยู่ที่พี่น้องจะจะทำเลยนะครับ ต้องการ จอมใหญ่จอมเล็กแค่ไหน พี่น้องก็ขยับ ตะปูเลยนะครับ เราใส่ชุนมันจะได้ถักง่ายหน่อยครับพี่น้อง นั่นแหละค่อยๆทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ จนถึงโน่นนะครับ สอดอันนี้ครับความเชือกนี้มาครับเอาเชือก ไปชุนอยู่ด้านบนก็ สอดลอดใต้ ชุนด้านล่างมามันก็จะมัดกันอยู่อย่างนี้ครับ ข้างล่างครับสอดลอดใต้เชือกข้างบนสอดทิ่มลงไป พี่น้องก็ลองถักถักดูครับตีนตะขาบไม่ยากครับ ครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับ สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เพลินๆ เราก็จะเห็นว่าจะเริ่มเป็นตีนตะขาบสวยแล้วนะครับ จะเรียงสวยเลยนะ พยายามสอด ให้รวบเชือกให้หมดนะครับ สอด เชือกนี้อยู่ด้านล่างครับที่จะทิ่มลงข้างข้างบนนะครับที่อยู่ด้านบน ของ เขาก็จะผูกมัดของเขาไปเรื่อยๆนะครับ สอด ลอดใต้เชือกนี้มาเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็ทิ่มลง นี่ ไม่ยากครับง่ายๆครับ ก็หวังว่าพี่น้องพอจะทำได้นะครับ อันตินนะครับก็จะแข็งจอมก็จะแข็งกว่า ตะเข็บเดียวนะครับ แข็งกว่า จะสวยกว่า ถ้าสำหรับ เอฟ ซี เพิ่งจะหัดถักสานนะครับก็ เอาแบบง่ายๆก่อนก็ได้จะเข็บเดียวก่อนก็ได้ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากมาย เนี่ย ความมาครับแค่นี้เองไม่มีอะไรมากมาย จอมดอกกระถินเราก็จะถัก ตีนตะขาบแบบนี้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะได้หลายๆสีก็ แต่ละชุนเอาต่างสีกันก็ได้นะครับพี่น้อง มันก็จะออกมาเป็นลวดลายสีสันครับ อันนี้สาย พี อี ผมมันมี สีผสมมาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ อันนี้ อ่าอย่าหลงนะครับอย่าหลงเอา เอาชุนใหญ่สอดข้างล่างนะครับ ลายมันจะไม่สวย แต่ทำสลับไปสลับมาบางทีมันก็ ลืมเหมือนกัน เราต้อง จำให้ได้ครับผมก็เลยใช้แบบชุนเล็กกับชุนใหญ่ จะได้ จะได้ไม่หลง เดี๋ยวก็ยังมีเกือบหลงหลายรอบเลย นะครับเดี๋ยวเขาก็จะถักของเขาไล่ไปเรื่อยๆ ไปถึงตะปูนี้เราก็พอนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาพับ เข้าหากัน แล้วเราก็มาถัก ตีนตะขาบจบอีกนิดนึงนะครับช่วงโอ้ย ชุดนี้ไม่ได้สอดลอด นี่ครับ เราก็จะดูไม่ยากเท่าไหร่ครับนะ ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นิดเดียว นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราออกจากหัวตะปูไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ พับแล้วก็มาถักแบบนี้ใหม่ครับ ถ้าใกล้เกินมันก็จะเอาออกยากครับพี่น้องเพราะมันเป็นหัวตะปูนะครับ ถ้ามันเป็นเหล็กตรงๆมันก็จะ ง่ายนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเอาออกนี่ก่อน นะครับพี่น้อง ตีนตะขาบ แล้วก็ได้จอมตีนตะขาบอย่างสวยเลยพี่น้องก็เลือกเอาจะเอาสีน้ำเงินหรือสีแดงครับ เหตุเพราะมันเป็นสีอย่างนี้นะครับก็คือชุนเล็ก จะเป็นสีแดงอยู่นะครับชุนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินครับด้านนี้จะอยู่ด้านบน ชุนเล็กที่เราสอดด้านล่าง ก็จะเป็นลวดลาย นั้นเราก็พับครึ่ง แล้วก็มามัดรวบตัวนี้ครับ ไปไล่ค่อยๆไล่ตาไปนะครับพี่น้อง เนี่ยก็ ค่อยไล่ตาไปอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสาเดี๋ยวตามันจะพันกันนะครับมันจะดูไม่สวย ค่อยไล่เข้าไป ครับเดี๋ยวผมขอไล่แป๊บนึงครับ ครับพี่น้อง เราไล่เสาไล่ตาได้ ก็มัดเลยครับ ดึงให้ตึงไว้นะครับพี่น้อง ตรงนี้มันยังมาไม่เท่ากัน ถักเพิ่มได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ ขอแยกนี่ออกมาก่อน ขอแยกเสาแยกตานี่มาก่อน เพิ่มอีกนิดนึงครับ สั้นยาวไม่เท่ากัน ยังนะครับ อ่าสูสีแล้วนะครับพี่น้องใกล้เคียงแล้วครับ จากนั้นแล้วก็เอานี้เข้า เข้าไป ชึบ ชึบ จากนั้นเราก็มัดเลยครับตัวนี้ ผมขออนุญาตใช้เท้า ช่วยนะ เราจะย้อนกลับมาทางนี้ก็ได้นะครับพี่น้อง เราดูกาดูว่า ตามัน ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า แล้วก็ถักย้อนกลับมาได้ นะ จากนั้นเราก็ถัก มัดเลยครับ มัดตายตัวเลยครับ แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วครับ จอมแหของเรา แล้วเราก็มาไล่เสาเลยครับ ไล่เสาให้ดีครับ เราตอนที่เราทำเรียงดีๆ เสาไม่ทับกันก็จะจัดง่ายอยู่นะครับพี่น้อง จะดูง่ายครับแบบ เราก็มาค่อยมาจัดทำไมครับ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องก็จะได้ จอมตีนตะขาบมาแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ จอมที่แข็งกว่านี้นะครับ พี่น้องพันให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ได้จอม ตีนตะขาบมาแล้วนะครับ แบบ ธรรมดานะครับ ก็ลองฝึกทำกันดูครับพี่น้อง เราจะมัน เสาถ้าเราไม่นี่มันก็จะไม่มีพันกันนะครับพี่น้อง พอเราจะถักสานก็ค่อยมา จัดเรียงเอาอีกทีครับพี่น้อง อันไหนอยู่ก่อนอยู่หลังนะครับพี่น้อง ครับ จอมแหครับตีนตะขาบแบบธรรมดาครับ ก็เดี๋ยวค่อยมา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ติดปัญหาอะไรก็ฝากคอมเมนต์มานะครับพี่น้อง ครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เอลานยายลานสายล่าและพาดำนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาอย่าหายแกขวดตรงนี้ ขวดตรงนี้หายแก